สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับวันนี้จะมาดู พลูฉลุนะครับตัวนี้เป็นอคูมินาต้านะครับ เลื้อยนะครับเลื้อยยาวเลยโดยที่นะครับดูข้อ นะครับข้อยาวไม่สมบูรณ์เลยดังนั้น ก็เลยจะขยายพันธุ์ดูนี่ครับนี่เป็นใบ ใบใหญ่นะครับใบใหญ่ ต้นนี้นะครับต้นนี้ต้นที่อยู่ในตะกร้านี้นะครับ ได้มาใบเดียวนะครับคือใบนี้เลยใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นไม้วางข้อนะครับ ได้มาข้อเดียวพอเขาโต แทงหลอดใหม่ขึ้นมาก็จะเริ่มใบเล็กใบเล็กนะครับตั้งฟอร์มขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งก็ ไม่ค่อยได้ดูแลเลย เอามาขยายพันธุ์นะครับซึ่งวิธีการขยายพันธุ์ของผมในครั้งนี้ก็คือนำแบบเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเป็นเส้นยาวๆเป็นต้นยาวๆแบบนี้เลยแล้วก็เอามา ม้วนนะครับมาม้วนเข้าแล้วก็ ตัดนะครับ อ่าเอามาตัด ก็คือนี่นะครับดูการ นะครับ นี่นะครับตรงที่ตัดนะครับบริเวณที่ตัดตรงนี้นะครับตัดนะครับ นี่ก็คือบริเวณที่ตัดนะครับพอตัดเสร็จเขาก็จะแทงหลอดขึ้นมาใหม่นะครับนี่ นี่นะครับ แทงมาแล้ววัสดุในการปลูกนะครับก็จะมีมะพร้าวสับนะครับมีดินถุงมีหินภูเขาไฟมีเพอร์ไลท์นะครับก็คือผสมดินเสร็จแล้วก็ นำลงปลูกนะครับ อ่านี่นะครับก็คือการผสมดินแล้วก็เทลงไปเลย ต้นอคูมินาต้านะครับ ลงเลย รากเยอะมาก ไว้ตรงกลางนะครับ เอาดินครับกบครับ นี้นะครับแล้วเราก็เอาไป รดน้ำนะครับ อ่านี่นะครับคือรดเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นว่า อ่าก้านเขาก็จะ มาประมาณนี้นะครับหลังจากนี้นะครับไว้ไว้ใต้ต้นไม้เสร็จแล้วประมาณสัก สองสัปดาห์นะครับเขาจะมีรากฝอยนะครับเกิดขึ้นแล้ว เราก็จะทำการตัดนะครับ ตัดข้อเลยนะครับตัดทุกข้อเลย อ่า ตัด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 ทุกข้อเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ อ่า พอเขาติดแล้วนะครับรากติดแล้วตัดทุกข้อนะครับไม่ว่าข้อที่ลอยนะครับรากเขารากเขาลงดินแล้วนะครับรากอ่ารากเขาเดินแล้วนี้นะครับ อ่า อ่าที่ข้อที่อยู่เหนือดินก็เกิดครับ อ่าดูข้อนี้ครับ อ่าข้อนี้ที่อยู่ใต้ดิน นะครับนี่ก็เกิดเหมือนกัน นะครับ เกิดทุกข้อเลย ซึ่งข้อนี้นะครับ ข้อนี้ไม่มีใบไม่มีใบเหลือนะครับ ไม่มีใบเหลือก็เกิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เ, เอาไว้ตรงไหนนะครับก็ ก็เกิดนะครับอันนี้ไม่มีไม่มีใบเหลือก็เออออกมาตามข้อแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็มาแล้วนะครับ ต้นเล็กๆใบเล็กๆก็จะไม่มีรูนะครับเดี๋ยวโตสักหน่อยก็จะเริ่มก็จะเริ่มมีรูนะครับ ได้แบบนี้นะครับ ก็มีนี่คืออะคูมินาต้านะครับ นี่ภูฉลุสวยมากนะครับ อ่าอันนี้เป็นอีกต้นนี่ก็คือเป็นภูฉลุยักษ์นะครับนี่ ก็ดูครับดู ก็มีแตกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับวางข้อเหมือนกัน ม้วนเหมือนกันนะครับม้วนเป็นก้นหอยเลย แล้วก็เป็นข้อนะครับแตกทุกข้อเลย อ่านี่นะครับแตกทุกข้อเลย โผล่ดูดูโผล่โดเดขึ้นมาเลย นะครับนี่ภูฉลุยักษ์นะครับ อ่าแล้วก็ยังมี นี่นะครับ อันนี้คือ ภูฉลุอินโดนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันก็ แทงขึ้นมาเหมือนกันครับ นี่นะครับอันนี้คือยอด อันนี้คือยอดเขานะครับยอด นี่นะครับเดี๋ยวลองมาดูรากครับ ดูรากข้อนี้นะครับ นี่ รากยาวเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ ประมาณสักให้แตกสัก สองสาม ใบก่อนแล้วถึงจะเอาไปแยก ใส่กระถางนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีดินมีมีดินปลูกอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะบำรุงปุ๋ยนะครับโดยใส่ออสโมโคสนะครับ ปุ๋ยละลายช้าลงไปนะครับเพื่อเป็นการบำรุงไปด้วยนี่ก็คือการการขยายพันธุ์ภูฉลุนะครับเป็นมอนสเตล่านะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะมานำเสนอนะครับถ้าใครชอบนะครับใครสนใจก็สามารถนำไป ปรับใช้กับต้นไม้ของเราที่บ้านได้นะครับ การขยายพันธุ์โดยการ ล่อรากนะครับแล้วก็ตัดวางข้อ ไป ตามสเต็ปนะครับ ล่อรากเสร็จแล้วก็วางข้อนะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ